สวัสดีครับพบกับเซลล์ท็อปป้ายแดงนะครับ วันนี้เซลล์ท็อปก็จะพาชมเจ้าสุดหล่อคันนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Revo Rocco นะครับ ตัว สองจุดสี่ ขับ สอง ตัวนี้เราทำการนะครับ อัปเกรดความหล่อเขาเพิ่มเติมนะครับ ด้วยชุดแปลงหน้า GR-S นะครับ ตรงนี้สำหรับตัวนี้นะครับ เราแต่งให้ทุกคันนะครับกระจังหน้า GR-S แล้วครับ เราทำการอัปเกรดล้อด้วยนะครับ ใส่ล้อพร้อมรัดยาง Hankook ให้นะครับ ตัวนี้เป็นยางกุ๊ก All Terrain Extreme ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ได้ความนุ่มเงียบแล้วก็สามารถไปได้ทุกทางนะครับผมภายในนะครับกว้างขวางนะครับ มีเบาะหนังมีระบบ Air Auto นะครับ Push Start แล้วก็มีแอร์หลังให้นะครับ ระบบ Toyota Safety Sense สำหรับรุ่นนี้มีให้หมดนะครับผมด้านท้ายทำการทำสีกันชนหลังให้เป็นสีดำให้ด้วยนะครับซุ้มล้อเราก็ทำเป็นสีดำเงาคันนี้พิเศษเพิ่มสีหลังคาดำให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดครับอยากได้ Rocco แต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ก็ทักมาสอบถามเซลล์ท็อปได้นะครับ พวกโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หรือว่าส่วนลดอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าของแถมอะไรเพิ่มเติมก็ทักหาเซลล์ท็อปได้นะครับ ขอบคุณมากครับ